ครับผมข้าวโพดจาก The ห้าสิบห้า รีวิวครับ
สวัสดีครับ ตู่จาก The ห้าสิบห้า รีวิวครับ อ่า อี พี นี้คุยเล่นหลังเกม
คุยเล่นหลังเกม
ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดกลางสัปดาห์เป็นนัดตกค้างระหว่างแมนยูกับนิวคาสเซิลเนาะ
ครับ ครับผม
อ่า ต้องบอกว่าผลจบกลายเป็น ฝั่งผมได้ชัยชนะไป
ใช่ยินดีด้วยครับยินดีด้วย
เออ
ครับ
ครับผมก็ต้องบอกว่าเขาเรียกว่าอะไรเดีย จะบอกว่าฟุกก็ได้นะ จริงๆตอนแรกผมก็กล่าวว่าแบบเอ้ย
เฮ้ย
แมนยูนี่ไม่น่ารอด เพราะว่านิวคาสเซิลก็ฟอร์มดีซะด้วย
ต้อง ต้องชมเทนฮาร์ดดีกว่าอืมเปลี่ยนตัวลงมาใช้ได้ครับผม
อืม ครับผม อ่ะ ไปดูการแข่งขันนัดนี้กันเลยครับ
ครับผม
อ่ะ แมนยูเปิดบ้านอย่างที่บอกไปเอาชนะนิวคาสเซิลไปสามประตูต่อสอง
ได้ ครับผมอือฮึ
ครับผม
ครับ อ่ะ
อ่ะ เกมนี้เป็นไงมั่งข้าวโพด
โอ้โห มัน มีแบบหลายจุดนะที่ต้องแก้ไขครับ เออ
ครับผม
เหมือน อ่า ตัวที่ อ่าเพิ่งหายเจ็บกลับมาแล้วได้ลงด้วยเหมือนฟอร์มยังไม่ค่อยดี นะครับแล้วก็แมนยูเหมือน
อือหือ
มีเกมบิวขึ้นมาจนแบบเราเปิดจากแดนหลังยากนะครับ เออ
อืม
น้องจะหาจังหวะเจาะเนี่ยยากเหมือนกันนะครับมันเสียตรงนั้นไปหลาย
ครับผม
หลายนาทีเลย
อืม
ครับแล้วก็กองหน้าบางทีก็อืมอีซักก็ใช้จังหวะเปลืองไปหน่อย
อืม
นะครับ
อืม
อืมครับ
ครับ โอเค ก็ต้องบอกว่าเกมนี้แมนยูอาจจะมีโชคช่วยด้วยไหม คือจังหวะที่ได้ประตูก็ก็ได้เลยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห
ปกติแมนยูเป็นเป็นทีมช่วงหลังๆ คือง่ายๆว่าไม่ค่อยคมแล้วก็เสียประตูค่อนข้างง่าย
ใช่ครับ
อืม เกมนี้มาดูครับ ลูกแรก พ็อบบี้ไมนูซัดเข้าไปก่อนหนึ่งศูนย์
อ่ะ ครับ
นาทีที่สามสิบเอ็ด
โอ้โหครับ
ก็ต้องบอกว่าเป็นจังหวะที่อามัดเดียโลหักมาให้เนอะแล้วไมนูก็ยิงโล่งๆซึ่งเป็นจังหวะที่บอกว่านิวคาสเซิลเช็คล้ำหน้าพลาด
อ่ะ ครับผม อืมใช่
เออ มีรู้สึกมีทริปเปียร์ป่ะ
แล้วแบบ
ทริปเปียร์ห้อยอยู่ไหม
ใช่ที่เปีย แล้วแบบ
อืม
เอ่อยิงแบบโล่งๆเลยไม่มีใครประกบ
ใช่
<laughs> ครับผม
คือคือเหมือนแผงหลังนิวคาสเซิลคนอื่นๆเนี่ยดันขึ้นไปหมดแล้ว ยกเว้นทริปเปียร์คนเดียวคือไปห้อยอยู่คนเดียว ไมนูก็เลยยืนยิงสบายๆเลยไม่ล้ำหน้า
ใช่ ยืนตรงนั้นนะ
เออ
<laughs> ครับผม
อ่ะหนึ่งศูนย์ ครึ่งแรกก็เป็นสกอร์ที่แมนยูนำก่อน
ครับ
ครึ่งหลังเปิดมาแป๊บเดียวนาทีสี่สิบเก้า
อ่าใช่ แป๊บเดียว
แอนโทนีกอร์ดอนเป็นไงบ้างลูกนี้
อ่า ครับก็อ่าเมอร์ฟี่นะครับได้เปิดโค้งๆเข้ามาใส่ให้กอร์ดอนเลย
ครับ
นะครับถ้าเหมือน
อืม
โอ้โหเปิดดีมากลูกนี้แล้วว่ากอร์ดอนชาร์จได้ดี ครับผม
ครับผม
อืม ครับ
อ่า ก็ต้องบอกว่าเป็นจังหวะที่ครอสสวยจริงๆนะโค้งหนีทั้งโอนาน่าผ่านทั้งกองหลังลงเท้ากอร์ดอนพอดีเป๊ะ
ใช่ โอ้โห ครับ อืมผมเมอร์ฟี่
เป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่ง
เปิด
หลังจากนั้น
สวยๆอีกแล้ว
อืม
ครับอืม
ครับผม
ก็ เป็น
อ่าหลังจากนั้น
ครับ
ครับผม
อ่าครับ
อ่าข้าวโพดต่อเลยเปิดสวยๆเป็นไงบ้างเมอร์ฟี่
อ่าแล้วก็ ของคุณเลยอ่าเป็นอามัดเยลโล่ใช่ไหม
อ๋อโอเค
ครับ
อ่าอามัดเดียโลนาทีที่ห้าสิบเจ็ดก็ต้องบอกว่าเป็นจังหวะแบบคุกคิกนะแล้วลูกเด้งมาเสาสองอามัดก็หวดด้วยซ้ายเต็มข้อเลย
ครับ ครับ อ่า โอ้โห ลูกนี้หนักจริงๆครับ <laughs> ลูกพุ่งเป็นไฟเลยครับ
อืม ใช่
<laughs> ครับ
ต้องบอกโอ้โหลูกนี้อามัดยิงนี่แจ้งเกิดในเกมนี้เลยเนาะ
โอ้ ใช่ใช่ใช่
วันนี้หนึ่งหนึ่งแอสซิสต์กับหนึ่งประตูเป็นสองประตูต่อหนึ่ง
ครับ ครับผม
หลังจากนั้นนาทีแปดสิบสี่ลาซุมฮอยลุนเพิ่งเปลี่ยนตัวลงมาไม่กี่นาทีเอง
อ่ะ โอ้โห ครับ
แป๊บเดียว
อ่ะแล้วแบบหาจังหวะยิงได้แบบสวยมาก
อืม
ครับผม
ครับซึ่งจังหวะนี้ก็ต้องบอกว่าจริงๆฮอยลุนเป็นคนถนัดซ้ายแต่เหมือนนิวคาสเซิลก็บล็อกซ้ายกันหมดอ่ะกลายเป็นฮอยลุนยิงขวา
ใช่ <laughs> ครับผม
เออแล้วก็ลูกค่อยๆไหลเข้าหน้าต่างไปเป็นสามหนึ่ง
ครับผม ครับ
ปรากฏว่านิวคาสเซิลมาไล่นาทีช่วงทดเจ็บเก้าสิบบวกสองจากลุยส์ฮอล
เออ ใช่ครับแล้วลุยส์ฮอลก็ยิงแบบสวยมาก
อ่าลูกนี้เป็นไงข้าวโพด
แล้วหนักด้วยนะประมาณสามสิบหลาได้ครับผม
อืม อืม
ครับ
โอเคครับหลังจากนั้นก็เรียกว่านิวคาสเซิลบทบทหนักเลยนะแมนยูก็
ครับ ใช่
บีบเฉียดไปเฉียดมา
โอ้โห <laughs> ครับผม
เกือบโดนตีเสมอหลายรอบมากอ่ะแต่สุดท้ายแมนยูก็ยันสกอร์อยู่ก็ชนะไปสามประตูต่อสอง
ครับ ใช่ครับผม
อ่ะ
อ่ะสถิติบ้าง
สถิติหลังเกมชัดเจนเลยข้าวโพดดู
ครับ โอ้โห
ยิง
ดูลูกยิงเลย
อืม
ครับ ยิงไป
นิวคาสเซิลยิงทั้งหมดยี่สิบเอ็ดครั้งแมน่ยูสิบเจ็ดครั้ง
ใช ครับผม
เข้ากรอบเท่ากันเลยแปดต่อแปด
เฮ้ย เข้ากัน เอ้ย
เออ
ครับผม
แปลว่านิวคาสเซิลนี่โอกาสยิงเยอะกว่าแต่ว่ายิงเขาเรียกยิงยิงหลุดไปเยอะเนาะยิงเข้ากรอบ
อุ้ย
แค่แปดเท่ากับแมนยูเลย
หลวงพี่คุณเนี่ยสุดยอด
เออนัดนี้หลวงพี่โอโชว์ผลงานดีอีกแล้ว
ครับผม
ต้องบอกว่าหลวงพี่โอน่าจะเริ่มเริ่มปรับตัวเข้ากับพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้แล้วแหละอย่าง
ครับ ใช่ใช่
ที่ผมบอกเออช่วงต้นต้นฤดูกาลเหมือนเขายังจับทางไม่ค่อยถูก
ครับ ครับผม
อ่ะ การครองบอลนิวคาสเซิลเยอะกว่าครับห้าสิบหกกับสี่สิบสี่
ครับ ใกล้เคียงเลยครับเราดูส่งบอล
อืม
ส่งบอลนี่นิวคาสเซิลเยอะกว่าโอ้
ครับ อืม
นิดเดียวนะถือถือว่าไม่ไม่เยอะเท่าไหร่ ครับ
อืมก็ถือว่าไม่เยอะครับใกล้เคียงกัน
ได้ ครับครับ
ความแม่นยำนิวคาสเซิลก็เยอะกว่า
ครับ
แต่ดูการฟาวล์ดิแมนยูตัดเกมนิวคาสเซิลสิบหกครั้งอ่ะ
เฮ้ยฝาก ผมเชื่อมาก โอ้ ครับผม
นิวคาสเซิลแค่เจ็ดครั้งอืม
ครับ
ใบเหลืองสามใบเท่ากันใบแดงไม่มีล้ำหน้านิวคาสเซิลสองแมนยูหนึ่งเตะมุมเท่ากันเลยเก้าต่อเก้า
อืม ครับ เฮ้ย อะไรเนี่ย
เออ
สถิติแบบ
สถิติคู่คี่ทุกอย่าง
แปดต่อแปดเก้าต่อเก้าโอ้โห
อืม ใช
ครับ
่
ครับผม
อ่ะเกมนี้อ่ะขอเป็นฝั่งเจ้าบ้านก่อนละกันแมนยู
อ่ะได้เลยครับผม
ให้คะแนนเนาะอันนี้ผมก็ให้เกมนี้ก็ให้ทางด้านของเอริกเทนฮากเจ็ดแต้ม
ครับผม
ก็ถือว่าอยู่เขาเรียกว่าก็ไม่ได้ดีมากแล้วก็ไม่ได้แย่มากก็กลางๆไป
ครับ อืม
ส่วนผู้รักษาประตูโอนาน่าก็ให้เจ็ด
ครับ
อืม ส่วนกองหลังสี่คนก็มีดาโลผมคิดว่าดาโลน่าจะเล่นเด่นสุดแล้วแหละก็ให้เจ็ดส่วนอีแวนคาเซมิโลแล้วก็วันบิซาก้าก็ให้หกไป
เออ ครับอืม
นะครับ
ครับ
ส่วนแผงมิดฟิลด์ให้เจ็ดหมดไมนูอัมราบัตแล้วก็แม็กโทมิเน่
อ่า
เจ็ดแต้มเท่ากันหมด
ครับผม ครับ
อ่าส่วนข้างหน้ากานาโชอามัดแล้วเกมนี้มีบรูโน่ฟ r ร์นันเดสกลับมาด้วยแต่ปรากฏว่าตอนตอนสิบเอ็ดคนแรกออกผมก็งงๆใครเล่นหน้าเป้าวะเนี่ยไม่มีหน้าเป้าเลยเออ
ครับผม แมคโครนี่
คือเหมือน เออ
<laughs> ครับ
คือเหมือนแม็กโทมิเน่เล่นเป็นศูนย์หน้าตัวกลางอย่างที่ผมบอกอ่ะอยู่ดีก็ดันขึ้นไปยืนในกรอบเขตโทษแล้วบรูโน่ลงมาเปิดเกม
เออ ครับ
แต่ถ้าพูดถึงแดนหน้ากานาโชผมก็ให้เจ็ดส่วนคนที่ให้เยอะสุดก็น่าจะเป็นอามัดเดียโลเกมนี้เขาเด่นจริงๆให้เก้าคะแนน
ครับ ครับผม
ส่วนบรูโน่ฟ r ร์นันเดสก็ตามมาตรฐานครับได้แปดแต้ม อืม
ครับ
คนที่โดนเปลี่ยนออกก็มีไมนูกานาโชอาร์บรูโน่
ครับ
ที่เปลี่ยนลงมาก็ถือว่ารายชื่อสำรองแมนยูก็ดีขึ้นมีมาร์ติเนสแรดฟอร์
ใช่
ดอิลิก
ครับผม อ่าฮะ
เกมนี้พี่เดอะหมุนไม่ได้ลงและแอนโทนี
<laughs> อ่า
เออ สำรองก็เลยผมก็เลยให้ฮอยลุนเยอะสุดเจ็ดคะแนนเพราะถือว่าลงมายิงประตูได้หนึ่งลูกด้วย
เออครับผม
อืม ก็ต้องบอกว่าตัวผู้เล่นแมนยูก็ก็ถือว่าตัวหลักๆเริ่มกลับมาละเออรายชื่อสำรองเป็นดาวรุ่งเหลือแค่สามคน
ครับ
ควอมวาล่าฟอร์ซันแล้วก็คอริเยอร์
ครับ เออครับผม
ไม่งั้นไม่งั้นก่อนหน้านี้นี่ตัวจริงมีอยู่แค่สองสามคนนอกนั้นสำรองเอ้ยเรียกว่าเป็นดาวรุ่งหมดเลย
ครับเลย
ครับผมอ่ะ
ครับ
ฝั่งนิวคาสเซิลเป็นไงบ้างครับโพด
โอ้โห ก็ โดนไปเยอะนะบลูดูบัฟก้าเนี่ย ผมก็เลยอ่ะให้หกแล้วกัน
อืม
ทิปเปียเนี่ยเสียเยอะมากครับผม
ครับผม ครับ
ก็เลยหกเหมือนกัน นะครับ
อือฮึ
ส่วนส่วนแดนอ่าทางเบิร์นกับอ่า ทางครับ ถือว่าโอเคอยู่ นะครับแต่ฮอเนี่ย นัดนี้นี่เด่นเลยครับก็เป็นแปดไป
อืม ครับผม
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 อ่า ส่วนบูโน่เนี่ยโอ้โหเด่นมากทั้งลุกทั้งรับครับผม
ครับ
อ่าแล้วก็มีลองสตาฟแอนเดอร์สัน
อืม
อ่าสองคนนี้เป็นเจ็ดแล้วกันนะครับแล้วก็
อือฮึ
มีกอร์ดอนเนี่ยก็เด่นในแดนหน้านะครับผม เออแล้วก็อีซักกับทิปอ่าเมอร์ฟี่ก็ได้เจ็ดนะครับ เออ
ครับผม
ครับ แล้วก็ส่วนเอ่อผู้อ่าเป็นตัวสำรองนะครับก็เป็นโจลิงตันเนี่ยลงมาก็เปลี่ยนเกมเหมือนกันนะเหมือนให้บอลเขา
ครับ
ทะลุช่องแล้วแบบให้ง่ายๆเหมือนเพื่อนต่อได้ได้ง่ายครับ
อืม
อ่าผมก็ให้เจ็ดไปส่วนตัวสำรองอื่นๆก็เป็นหก
อือฮึ ครับ
นะครับผมครับ
อืม อืมก็ต้องบอกว่านิวคาสเซิลก็เหมือนกันเนาะสำรองรายชื่อเริ่มดีขึ้นละเหลือดาวรุ่งแค่สองคนละไว้กับเมอร์ฟี่อเล็กเมอร์ฟี่เนาะเบอร์ห้าสิบสี่
โอเค ใช่ ใช่ใช่ ครับผม
อืม ต้องบอกว่าเกมนี้ดูบัฟก้านี่นักเตะแมนยูจับทางได้หรือเปล่าเคยมาซ้อมด้วยกันเนี่ย
เออนั่นน่ะสิ
เหมือนยิงรู้เลยว่าดูบัฟก้าไม่ถนัดมุมนี้อะไรอย่างเงี้ยอันนี้แซวกันเล่นๆเนาะเออ
ยิง ยิงเป็นเข้า ครับ
นะครับอ่ะโอเค
นะ
Man of the Match ก็ฝั่งแมนยูผมก็ให้อามัดเดียโลเนาะหนึ่งแอสซิสต์กับหนึ่งประตู
อ่ะ โอ้ สุดยอดครับคนนี้ครับ
อ่าก็ต้องถือว่าเกมนี้อามัดเขาก็ได้รับโอกาสลงตัวจริงแล้วก็เขาเรียกว่าสามารถทำได้ตามที่โค้ชกับผู้จัดการทีมต้องการเนาะ
ใช่
คือฟอร์มการเล่นก็ต้องถือว่าโอเคเลยได้มาตรฐานแล้ว
ครับ อ่าฮะ ครับ
ปีหน้าก็ต้องมารอดูว่าอามัดจะขึ้นมาเป็นตัวจริงได้ไหม
นั่นเลยสิครับผม
อ่า อ่านิวคาสเซิลครับ
น่าสนใจ อ่ะก็เป็นเอ่อบรูโน่กิมาไรครับเขาก็เด่นนะทางรุกทางรับ
อืม
เออจ่ายบอลดีมากครับ
นี่ ครับผมจำได้ว่าช่วงหลังๆนี่ตั้งแต่เราคุยเล่นกันมานะ Man of the Match นี่ผมว่าเขาโพดให้บรูโน่เกือบเกือบทุกสัปดาห์เลยมั้ง
ใช่ใช่
ถี่มากอ่ะ
ครับเหมือน
อืม
เหมือนเราอ่ะจุดอ่อนก็คือกองหลังบรูโน่ก็วิ่งขึ้นมาช่วยหน้าบางทีแบบ
อืม
การจะอยากได้ประตูเขาก็ทำได้นะแล้วแบบบางทีเขาก็จ่ายได้ดีด้วยครับผม
ครับ
อืม
เออก็ต้องก็ต้องถือว่าพอบรูโน่ตามที่เขาโพดบอกอ่ะตอนนี้ก็เริ่มมีข่าวหนาหูขึ้นทุกวัน
อ้าวใช่ ใช่เออมีซิตี้ครับกะจะมาฉีก
เออ อืม
สัญญาแหละ ครับหนึ่งร้อยล้านปอนด์
เออ
ครับ
เรียกว่าตอนนี้ต้องกอดบรูโน่ฟันบรูโน่กิมอะไรแน่นๆแล้วนะ
<laughs> ใช่ครับผม
ครับผมอ่ะ ตารางคะแนนครับหลังจากจบเกมแมนยูต่อให้ชนะนิวคาสเซิลก็ตามเราขึ้นมาที่ห้าสิบเจ็ดคะแนนเท่ากันละแต่ผลปรากฏว่าเชลซีดันไปชนะ
โอ้ ครับ อืม เออนั่นน่ะสิ
ไบรตันเลยขึ้นเป็นหกสิบอยู่ขึ้นมาอันดับที่หกละ
อืมโอ้โห
เพราะฉะนั้นตอนเนี้ยง่ายๆว่าเราเหลือนัดสุดท้ายนัดเดียว แมนยูเนี่ยหมดโอกาสไปยูโรปาลีกในในตามตารางนะครับหมดโอกาสเรียบร้อยแล้ว
ครับ
คือหมดโอกาสในที่นี้คือเอ๊ะ อาจจะบอกว่าเอ้าแมนยูนัดสุดท้ายเจอไบรตันสมมติชนะก็จะเป็นหกสิบเท่าเชลซีแต่ลูกได้เสียมันเป็นไปไม่ได้หรอกข้าวโพดบวกสิบสามกับลบสามอ่ะเออ
ครับ อ่ะลงไปเสีย ใช่ ใช่ครับผมครับ
เออเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นแมนยูเนี่ยหมดหมดสิทธิ์ที่หกแน่นอนคราวนี้จะเหลือพื้นที่อันดับเจ็ดแล้วกับนิวคาสเซิล
อืม
ซึ่งซึ่งนิวคาสเซิลอ่ะผมว่าของข้าวโพดยังได้เปรียบก็คือถ้าถ้าชนะ
ครับ
จะแต้มขึ้นไปเท่าเชลซีใช่ไหมเป็นหกสิบแต่ลูกได้เสียผมว่ายังไงนิวคาสเซิลก็ดีกว่าเพราะบวกยี่สิบเอ็ดเชลซีบวกแค่สิบ่สามเอง
ใช่ ใช อืมสูสีทีเดียวครับ
อืม อ่าคราวนี้สมมุตินิวคาสเซิลเป็นหกสิบเชลซีเป็นหกสิบแมนยูเป็นหกสิบสมมุตินะครับเท่ากันหมดเลย
อืม ครับ
ก็กลายเป็นนิวคาสเซิลจะไปยูโรปาลีกกับสเปอร์
จะเข้า ครับ
อ่าส่วนเชลซีก็ไปคอนเฟอเรนซ์ลีกอันดับเจ็ดแมนยูก็อันดับแปดก็อย่างที่ผมบอกอะแมนยูน่าน่าจะแปดแล้วแหละถ้าถ้าที่เราคุยกันมา
อืม อืม
อืม ส่วนอันดับเก้าเวสต์แฮมก็ไม่ต้องห่วงไล่ไม่ได้ละห้าสิบสองเพราะว่าทิ้งไปห้าละ
ครับ ครับผม
อ่าคราวเนี้ยก็คือแมนยูจะขึ้นจบเจ็ดหรือแปดละเหลือแค่สอง choice ละส่วนนิวคาส่เซิลเนี่ยจะหกหรือเจ็ดอืม
ใช ครับ <laughs>
เอาอะไรดีข้าวโพดนะสุดท้ายจะไปคอนเฟอเรนซ์หรือจะไปยูโรป้า
เอาต้องเป็นหกสิครับ เอาหกเลยครับ
เอาหกเลยใช่ไหมโอเค
ครับครับผม
เพราะฉะนั้นคุณเหลือ choice เดียวต้องลุ้นให้เชลซีแพ้นัดสุดท้ายนะเชลซีเสมอก็ไม่ได้นะเสมอก็แต้มไม่ทัน
อืม
เออ
ก็ยากเหมือนกันนะอืม
เออ choice ยากเหมือนกัน
ครับ
ไม่เป็นไรแมนยูก็ไปลุ้นนู่น เอฟ เอ ครับอีกหนึ่งถ้วย
แต่แต่ก็ไม่แน่ทีมเราอะสถิติมันคู่กันอาจจะนั่นแหละ
เออ ใช่
เจ็ดแปดนะ
ใช่ ปีนี้มาคู่กันตลอดเกมชนะก็ชนะด้วยกันเสมอก็เสมอด้วยกันแพ้ก็แพ้เหมือนกัน
ครับ ครับ หมดแล้วเลขออกมาแบบนะ
อืม
ไอ้สถิติก็อืม
อืม ใกล้เคียงกันมากแปลว่าแมนยูกับนิวคาสเซิลนี่ฟอร์มสูสีกันนะเนี่ย
ได้ เจ็บเจ็บก็ใกล้ๆกันนะแบบ
อืม ครับผม
กองหลังหายเหมือนกัน
อืม
ครับ
โอเคได้ครับอ่ะ
ครับ
อีพีนี้คุยเล่นหลังเกมครับผม
ครับ ครับอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่องเราเลยนะครับ
โอเคครับ อี พี นี้ไปก่อนนะครับ
ครับ